เพจทางออกประเทศไทยนะครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถนนเส้นด้านหน้านี้นะครับ เป็นถนน ขออนุญาตใช้คำว่าถนนด้านหลังนะครับ เป็นถนนที่เป็นอีก ถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ จะสามารถไปจังหวัดสิงห์บุรีได้นะครับ ก็ ถนนเส้นนี้นะครับเพจทางออกประเทศไทยนะครับ จะใช้เป็นแผนสำรองนะครับ กรณีที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ ไม่อาจจะแก้ปัญหาลิงล้นเมืองในพื้นที่ศาลพระการลพบุรีได้นะฮะที่เราจะเชื่อม วงเวียนศรีสุริโยนะครับ หรือโรงเรียนพระนารายณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยครับ เชื่อมไปจังไปอำเภอท่าวุ้งลพบุรี เชื่อมไปโยงไปยัง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ถ้าลิงไม่หมด ในพื้นที่ศาลพระการนะครับ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพจทางออกประเทศไทยจะเชื่อมจะใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนเชื่อมจังหวัดลพบุรีเข้ากับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ใน แผนงานของ ภาคกลางตะวันออกที่ประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีและนครนายกเข้าด้วยกันนะครับ เราจะเชื่อมจังหวัด ลพบุรีกับสิงห์บุรีด้วยถนนเส้นพหลโยธินนะครับ แต่ถ้า ต้องผ่านจากวงเวียนพระนารายณ์ไป วงเวียนสระแก้ว แล้วก็ไปยังศาลพระการซึ่งมีลิงอยู่แล้วก็ ตรงนั้นเป็นเมืองค่อนข้างร้างแล้วนะฮะ ถ้ามีลิงอยู่ปุ๊บก็เงินจะสูญเปล่านะฮะ ถ้า ถ้าลิงยังเกิดก้าวมีจำนวนมากและก้าวร้าวนะครับ ก็ภายในสิ้นปีนี้ครับ ก็เราจะใช้ถนนเส้นนี้เป็นแผนงานสำรองนะครับ กรณี ไม่สามารถใช้เส้นพหลโยธินจากวงเวียน พระนารายณ์นะครับ ไป จังหวัดสิงห์บุรี นะครับ จุดๆนี้นะครับ ก็จะอ้อมไปทางด้านหลังนะฮะ แล้วก็ ไปทางขวามือนะครับ แล้วก็ อ้อมไปถึงอำเภอท่าวุ้งลพบุรี แล้วก็เชื่อม โยงไปจากไปยัง จังหวัดสิงห์บุรีได้อีก ทางหนึ่งนะครับ แจ้งเท่านี้ครับ เพจทางออกประเทศไทยครับ วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่โมงเย็นห้าสิบสามวินาทีห้าสิบสามนาทีครับ